แนะนำ AI Chatbot สำหรับขายของออนไลน์ ด้วยพลัง Agentic AI ตัวช่วยขายของแห่งยุค ใครทำธุรกิจออนไลน์ แล้วเจอปัญหาแชทท่วมตอบลูกค้าไม่ทัน ปิดการขายไม่ได้เพราะมัวแต่วุ่นวายกับการตอบในห้องแชทอยู่ไหม นี่คือเหตุผลที่ธุรกิจยุคใหม่ต้องพึ่งพาแชทบอทช่วยตอบ ถ้าให้ขวัญแนะนำเลยก็จะแนะนำเป็นตัวชื่อว่า ZWIZ.AI ZWIZ เป็นแชทบอทสัญชาติไทยที่แบรนด์ไทยกว่า หนึ่งแสนรายเลือกใช้ จะเรียกว่าน้อง C นะทุกคน จริง ๆ น้อง C ตัวปัจจุบันก็ช่วยปิดการขายได้ดีมากอยู่แล้ว มีฟีเจอร์ช่วยตอบคำถามคำตอบในห้องแชทได้อย่างดีเลย ช่วยตรวจสลิปการโอนอัตโนมัติรวมถึงมีระบบจัดการออเดอร์หลังบ้านให้ด้วยนะ แต่ตอนนี้ ZWIZ ได้อัปเกรดน้อง C จากที่เป็นแชทบอท AI ธรรมดาให้กลายเป็นน้อง Super C ที่ใช้เทคโนโลยี Agentic AI ทำให้บอทสามารถคิดตัดสินใจ และลงมือทำได้เองแบบ Automation จากที่เป็นแค่ผู้ช่วยตอบธรรมดา กลายเป็น partner หรือ manager ที่ช่วยจัดการการขายผ่านห้องแชทได้ทั้งหมด โดยที่แบรนด์ไม่ต้องเซตคำสั่งคำถามคำตอบแบบเมื่อก่อนแล้ว น้อง Super C ที่ใช้เทคโนโลยี Agentic AI มีฟีเจอร์เจ๋งๆ ล้ำๆ มากเลยนะคะทุกคน ยกตัวอย่างเช่นข้อที่ หนึ่ง น้อง Super C สามารถตอบแชทได้อย่างเป็นธรรมชาติ ถ้าใครคุ้นชินกับการพูดคุยกับ ChatGPT หรือ Gemini ก็คือสามารถตอบได้เป็นธรรมชาติแบบนั้นเลยนะ ทางแบรนด์ไม่จำเป็นต้องเซตคำตอบคำถามสำเร็จรูปแล้ว ข้อ สอง น้อง Super C สามารถเข้าใจประวัติแบรนด์แล้วก็รายละเอียดสินค้าของแบรนด์ได้อย่างละเอียดเลยนะ เพราะแบรนด์สามารถ train AI น้อง Super C ให้มีคลังความรู้ที่เกี่ยวกับสินค้าแล้วก็แบรนด์เราได้ แถมยังเซตไว้ได้ด้วยว่าอยากให้ตอบแบบมีบุคลิกยังไง เป็นแอดมินที่ที่เล่นเป็นกันเอง หรือว่าจะเป็นคนที่ชอบให้ความรู้สุดๆ ก็ได้ ฟีเจอร์ข้อที่ สาม น้อง Super C สามารถเข้าใจรูปภาพอ่านรูปภาพได้ เช่น ถ้าลูกค้าแคปรูปสินค้ามา ถามเราว่าสินค้าตัวเนี้ยยังมีสต็อกอยู่ไหม หรือว่ามีสินค้าตัวอื่นที่ใกล้เคียงกันแนะนำหรือเปล่า ทาง Super C สามารถวิ่งเข้าไปดูความรู้ในคลังสินค้า แล้วก็เอามาตอบได้อย่างเป็นธรรมชาติเลย ที่สำคัญฟีเจอร์ทุกอย่างถูกกฎของแพลตฟอร์มการตลาดต่างๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า ZWIZ เนี่ยเป็น Official Partner ของช่องทางการตลาดทุกช่องทางเลยที่คนไทยใช้บ่อยๆ ใครที่ฟังแล้วว้าวกับความสามารถของทั้งน้อง C และน้อง Super C ที่เป็น Agentic AI ทาง ZWIZ ใจดีมอบข้อเสนอพิเศษให้ STARTUP NOW มาบอกต่อ แบรนด์ไหนสนใจสามารถลงทะเบียนใช้ฟรีได้เลยทั้งน้อง C และน้อง Super C เดี๋ยวขวัญใส่รายละเอียดลงทะเบียนไว้ที่แคปชั่นกดดูได้เลย